สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาต่อเรื่องโจทย์ปัญหากันเลยนะคะ โจทย์ปัญหาก็คือจะเป็นโจทย์ปัญหา เกี่ยวกับการคูณนะคะ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการคูณที่ตัวคูณเนี่ยไม่เกิน2หลักนะคะ ดังนั้นทุกข้อเนี่ยที่เวลานักเรียนเจอเนี่ยก็คือมันจะเป็นโจทย์ปัญหาการคูณดังนั้นนักเรียนต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็ไปหาคำตอบคำตอบนี้ก็ไปหาในเศษกระดาษแล้วคำตอบใส่ นะคะไม่ต้องตั้งคูณในนี้เพราะอันนี้ เราเคยตั้งคูณมาแล้วนักเรียนก็แค่อ่านโจทย์แล้วตีโจทย์แล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบมาใส่นะคะ อย่างเช่นข้อที่1เนี่ยโทรทัศน์เครื่องเล็กราคา 13,000 บาทโทรทัศน์เครื่องใหญ่ราคาเป็น2เท่าของโทรทัศน์เครื่องเล็ก โทรทัศน์เครื่องใหญ่ราคาเท่าไหร่ ข้อนี้โทรทัศน์เครื่องใหญ่ราคาเป็น2เท่าของเครื่องเล็กใช่ไหมลูกดังนั้นถ้าราคาเป็น2เท่าก็คือ 13,000 2เท่าก็คือคูณ ด้วย2เท่ากับสี่เหลี่ยม อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ และคำตอบครูเข้าไปคิดในเศษกระดาษแต่อย่างเนี้ยหลักเดียวครูคิดง่ายๆเลย2คูณ0ได้0 2คูณ0ได้0 2คูณ0ได้0 2คูณ3ได้6 2คูณ1ได้2ดังนั้นคำตอบข้อนี้ครูก็จะได้ 26,000 บาท นะคะแต่ว่านักเรียนจะไปตอบ จะไปคิดในเศษกระดาษอย่างนี้ครูคิดในใจได้เพราะว่าเป็นหลักเดียวใช่ไหมลูกแต่ถ้ามันเป็น2หลักเนี่ยนักเรียนคิดในใจไม่ได้นักเรียนก็ต้องไปคิดในเศษกระดาษตามที่ครูเคยสอนมาแล้ว ก่อนหน้านี้ครูสอนไปแล้วนะคะเรื่องการคูณนะ แล้วนักเรียนก็ไปหาคำตอบมานะคะ แต่เรื่องนี้ที่เพิ่มมาก็คือเป็นโจทย์ปัญหาแค่นั้นเองนะคะมันจะเป็นโจทย์ปัญหานะ ดูอย่างข้อ1นี้ แบบนี้ดังนั้นที่เหลือข้ออื่นนักเรียนก็ต้องทำแบบนี้นะคะคือเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็ไปหาคำตอบในเศษกระดาษแล้วถึงจะเอาเฉพาะคำตอบมาใส่นะคะไปตั้งคูณในเศษกระดาษนะลูกแล้วเอาเฉพาะคำตอบมาใส่นะคะ ส่วน อีกหน้าหนึ่งหน้าที่56หน้าที่56จะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการคูณ ก็คือนักเรียนก็เขียนตั้งโจทย์เหมือนกับที่เราเคยทำเลย อย่างเช่น วิธีทำข้อที่1การแสดงรำฟ้อนในพิธีเปิดคือถ้าอันไหนโจทย์มันยาวนักเรียนก็สรุปย่อๆได้นะลูก อย่างนี้เขาบอกว่าการแสดงรำฟ้อนในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีจังหวัด ของจังหวัดเนี่ยนักเรียนยืนเป็นแถวแถวละ80คนจำนวน20แถว นักเรียนแต่ละแถวได้รับเบี้ยเลี้ยงคนละ50บาทต้องใช้เงินค่าเบี้ยเลี้ยงเท่าไหร่ ก่อนที่จะรู้ว่าเงินค่าเบี้ยเลี้ยงเท่าไหร่เราต้องรู้ก่อนว่ามีทั้งหมดกี่คนใช่ไหมลูกดังนั้นเราจะหากี่คนก็ นักเรียน ครูย่อไปเลยเอานักเรียน ยืน เป็นแถว แถวละ80 คน ต่อไปบรรทัดที่2จำนวน20 แถว ดังนั้นบรรทัดที่3เราต้องรู้ก่อนว่ามีจำนวนทั้งหมดกี่คนใช่ไหมลูกดังนั้นจะมี นักเรียน ทั้งหมด ก็เอา80คูณกับ20ได้เท่ากับ อันนี้นักเรียนถ้านักเรียนคิดในใจไม่ได้ก็ไปคิดในเศษกระดาษนะคะแต่ครูคิดในใจได้8 2 16เท่ากับ 1,600 คน พอรู้ว่ามีกี่คนแล้วเนี่ยเขาบอกว่าต้องจ่ายค่าเบี้ยเลี้ยงให้คนละ50 บาท จ่ายค่า เบี้ยเลี้ยง คนละ50 บาท ดังนั้นเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่คะจะต้อง ใช้เงินก็ต้องเอาจำนวนคนคือมี 1,600 คนคูณกับจำนวนเงินคือ50 บาทก็จะเท่ากับ อันนี้นักเรียนไปคิดในเศษกระดาษได้เลยนะลูกแต่ครูคิดในใจได้ครูก็เลยคิดในใจนะ อาจจะต้องใช้เงินทั้งหมด 80,000 บาทแบบนี้ แล้วเราก็สรุปตอบ นะคะเวลานักเรียนตอบก็ต้องบอกว่าตอบ จะ ต้องใช้เงิน 80,000 บาทแบบนี้ นะคะ เนี่ยที่เหลือข้อ2นักเรียนไปทำเองนะทำคล้ายๆกับครูเลยนะคะ โอเคแล้วก็ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ยสรุปตอบอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวครั้งหน้า เราก็จะมาจบบทนี้แล้วจะเป็นเรื่อง แบบทดสอบและเดี๋ยวครั้งหน้าครูจะให้ทำแบบทดสอบนะคะ